เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ขายก่อน Fortuner ใหม่จะมา Mitsubishi Pajero ใหม่ คาดเปิดตัวธันวาคม สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับเพื่อนๆ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบหก เตรียมกลับมาปลุกตำนาน เอส ยู วี สายลุยอีกครั้งในปีหน้า โดยจะทำตลาดแทน Pajero Sport รุ่นปัจจุบัน และมีโอกาสสูงที่จะกลับมาใช้ชื่อ Pajero แบบเต็มตัว เนื่องจากไม่มี Pajero ตัวใหญ่ดั้งเดิมขายอีกแล้ว ทำให้รุ่นใหม่นี้กลายเป็นตัวแท้ของตระกูล Pajero อย่างแท้จริง และยังคงพื้นฐานแชสซีเฟรมจากกระบะไทรทันเหมือนเดิม แต่จะออกแบบให้แตกต่างจากไทรทันชัดเจนขึ้นทั้งสัดส่วนและคาแรคเตอร์ของตัวรถ สื่อญี่ปุ่นรายงานว่ารถจะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นช่วงธันวาคม สองพันยี่สิบหก ผลิตจากประเทศไทย ซึ่งหมายความว่าตลาดออสเตรเลียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงไทย มีลุ้นวางขายช่วงครึ่งหลังของปีเดียวกัน หลังจาก Pajero Sport ปัจจุบันเริ่มขาดสต็อกในหลายตลาด ทำให้การมาของรุ่นใหม่นี้ถือว่าสำคัญมากสำหรับ Mitsubishi ทั่วโลก ด้านขุมพลังคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ไบเทอร์โบ รหัส ซี เอ็น สิบหก จากไทรทันรุ่นใหม่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือราว สองร้อยหนึ่ง แรงม้า เอช พี และแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แต่จะอัปเกรดเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ แปด จังหวะ Torque Converter เช่นเดียวกับ Pajero Sport ปัจจุบัน ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน Super Select ทรี โฟร์ ดับเบิลยู ทู ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องสมรรถนะบนถนนและทางลุย มีโอกาสเพิ่มระบบ Start Stop และรองรับสาร AdBlue เพื่อลดมลพิษ พร้อมพัฒนาความประหยัดให้ดีกว่าเดิม คาดว่าความสามารถลากจูงจะขยับขึ้นเป็น สามจุดห้า ตัน เทียบชั้นคู่แข่งระดับเดียวกันอย่าง Toyota Land Cruiser Prado Ford Everest และในอนาคตมีแนวโน้มสูงว่าจะมีระบบ Plug-in Hybrid เข้ามาเสริม ตามทิศทางเดียวกันกับ Triton และเทคโนโลยีจาก Outlander พี เอช วี แต่ต้องปรับพละกำลังให้เหมาะกับน้ำหนักตัวรถที่ใหญ่ขึ้น ดีไซน์ภายนอกตามภาพหลุดเผยให้เห็นว่ามีความเป็นกล่องมากขึ้น เส้นสายชัดเจน ไฟหน้าและไฟท้ายทรง T-shape ซุ้มล้อเหลี่ยม และบุคลิกออฟโรดเต็มตัว มีความใกล้เคียงกับแนวทางการออกแบบของ Mitsubishi Destinator ที่จำหน่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มีความแข็งแรงและบึกบึนใกล้ระดับ Prado มากขึ้น ตัวรถคาดว่าจะใหญ่กว่า Pajero Sport ในทุกมิติ เพื่อให้ห้องโดยสารกว้างขึ้น รองรับการใช้งานแบบครอบครัว และการเดินทางไกล เจาะตลาด เอส ยู วี อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งแบบแท้จริงมากกว่าเดิม ภายในและเทคโนโลยีความปลอดภัยจะยกระดับตามมาตรฐาน Mitsubishi รุ่นใหม่ เช่น หน้าจอกลาง สิบสองจุดสาม นิ้ว หรือ ห้า นิ้วในรุ่นล่าง มาตรวัดดิจิทัลแบบเต็ม สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี-C ทั้งหน้าและหลัง พร้อมเพิ่มถุงลมกลางตรงกลางห้องโดยสาร ระบบ เอ อี บี Generation ใหม่ที่ตรวจจับคนเดินถนนได้แม่นยำขึ้น ระบบช่วยเตือนการจราจรด้านหน้า กล้องตรวจจับความล้าคนขับขี่ และมีแนวโน้มให้ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert ครบทุกเกรด Rear Disc Brake จะเข้ามาแทน Drum Brake เดิม
เปิดทางให้ระบบช่วยขับขั้นสูงยกระดับขึ้น รวมถึง Active Yaw Control เพื่อเสริมการทรงตัวแบบเดียวกับ Triton รุ่นท็อป เป้าหมายคือคะแนนความปลอดภัยระดับ ห้า ดาว ANCAP ค่าตัวคาดว่าจะขยับสูงขึ้นเมื่อเทียบกับ Pajero Sport ปัจจุบัน เพื่อให้ยืนระยะแข่งขันตรงกับ Everest และ Prado ซึ่งในต่างประเทศราคาเริ่มต้นของคู่แข่ง อยู่ในช่วงตั้งแต่ประมาณ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ออสเตรเลีย ขณะที่ Pajero Sport ปัจจุบันมีราคาเริ่มต้นต่ำกว่านี้พอสมควร ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดของ Mitsubishi Pajero รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาครั้งสำคัญของรถออฟโรดสายโหดระดับตำนานที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะตลาดไทยที่เป็นฐานผลิตหลัก และเป็นหนึ่งในตลาดที่นิยม Pajero Sport อย่างมาก การกลับมาครั้งนี้จึงน่าจับตามองว่าจะสร้างกระแสได้แรงแค่ไหนบนเวที SUV ขนาดใหญ่สายลุย พร้อมท้าชน Prado Everest เต็มตัวอีกครั้ง หากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม ผมจะนำมาเสริมให้อย่างต่อเนื่อง หากเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ